กศน.ตำบลกำพวน ขอนำเสนอข้อมูลการประเมินคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า D พรีเมียม พลัส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.กำพวนตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า บ้าน Suksamran ตำบลกำพวน อำเภอ Suksamran จังหวัดระนอง ภายใต้การบริหารงานของ นายอุเทน น้อยแผงครูรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอ Suksamran บุคลากรกศน.ตำบลกำพวน ประกอบไปด้วย นางเปียทิพย์ศรีสุขใส ครู นางจินดาบินหมัด ครูอาสา นางอาริยามาโนดหัวหน้ากศน.ตำบล และนางสาวสุวรรณา เดิมขุนทศ ครูกศน.ตำบล ด้านที่หนึ่ง ผู้มีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอน ที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ กศน.ตำบลกำพวน ได้จัดทำระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส อย่างเป็นระบบและสมบูรณ์ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่เป็นปัจจุบัน และมีข้อมูลครบถ้วนตามตัวชี้วัดที่กำหนด มีจำนวนนักศึกษากศน.หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เจ็ดสิบห้า คน ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เจ็ดสิบ คน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ปฏิทินการควบคุม จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีการติดตามผู้เรียนออกเยี่ยมบ้านนักศึกษา ดำเนินการประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษาการอ่านออกเขียนได้ ประเมินคุณธรรมจริยธรรม และทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตเป็นต้น ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สิบ คน คิดเป็นร้อยละร้อย การเข้าสอบปลายภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ด สูงสุดอันดับสองของกศน.อำเภอ Suksamran มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหกจุดเจ็ดสอง จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ประกอบด้วยกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การจัดการศึกษาตามอัธยาศัยกศนตำบลกำพวน มีบ้านหนังสือชุมชนจำนวนสองแห่งกศนตำบลกำพวนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับบ้านหนังสือชุมชน ส่งเสริมการอ่านเชิงรุกบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับครอบครัวรักการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาดส่งเสริมการอ่าน ร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอ Suksamran ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศนตำบล ดึงดูดความสนใจและเพื่อต้องการเรียนรู้ Good Place Space Check In กศนตำบลกำพวน มีการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในภายนอกอย่างสม่ำเสมอ มีสภาพอาคารที่เป็นเอกเทศ มีความมั่นคงสวยงาม ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีจุดเช็คอินสำหรับผู้ใช้บริการ มีสื่อเทคโนโลยี มีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ให้บริการด้วยความเร็วสูง มีการจัดทำสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบของ คิว อาร์ Code มีสื่อสิ่งพิมพ์หลากหลายประเภทที่น่าสนใจ ซึ่งมีความพร้อมต่อการให้บริการต่อนักศึกษาและผู้รับบริการ ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัยมีความทันสมัยมีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาต่างอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียน ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศนตำบลกำพวน มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง มีการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการนำนวัตกรรมที่เกิดจากการทดลองการพัฒนามาใช้ หรือเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้นวัตกรรมอาชีพ หรือนวัตกรรมอื่นที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน ต่อการเปลี่ยนแปลงของยุคดิจิทัล เช่นการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษา กศนตำบลกำพวน ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้า เพื่อชีวิตและสังคม เครื่องต้นแบบกังหันน้ำไฟฟ้าด้วยพลังงานน้ำประปาในครัวเรือน มีส่วนร่วมส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชนด้วยการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารทะเล การมีส่วนร่วมส่งเสริมอาชีพในชุมชนผ่าน Facebook โอ โอ ซี ซี ของกศน.ตำบลกำพวน เพื่อให้เป็นที่รู้จักของคนในชุมชนที่เกิดประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง ก็สนับสนุนขับเคลื่อนงานตามนโยบายของสำนักงาน กศน.โดยกศน.ตำบลกำพวนได้ดำเนินการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย มุ่งส่งเสริม และจัดการเรียนการสอนตอบสนองความต้องการของประชาชนในชุมชนให้เป็นส่วนการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพก่อให้เกิดความสำเร็จ บุคลากรกศน.ตำบลกำพวนปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของชุมชนเต็มใจ ให้บริการปฏิบัติงานให้ครอบคลุมตามบริบทของตนเอง มีความพร้อมและตั้งใจที่จะนำประสบการณ์ทำงานมาพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง มีกิจกรรมดำเนินงานที่ชัดเจน เป็นรูปธรรมสู่การปฏิบัติที่เห็นผลเป็นเชิงประจักษ์ กศน.ตำบลกำพวน ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงานไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ